สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมา รีวิวอาการของ โซนิคครับผมโซนิคสตาร์ทติดยากครับแต่พอติดแล้วก็ ขี่ได้ปกติครับผมแต่เวลาสตาร์ท ตอนจะติดครั้งแรกครับผม อาจจะสตาร์ท 3-4-5 ทีประมาณนั้นครับถึงจะติดครับ แล้วมันมีวิธีแก้หรือเปล่าครับผมเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการแก้ให้ครับผม ได้อย่างมันก็เสียอย่างครับ ขอเชิญรับชมครับ สาเหตุที่ โซนิคครับผม สตาร์ทติดยากครับผมในกรณีที่ ตามประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับตามกรณีที่รถออกจากศูนย์มายังไม่เคย รื้อครับยังไม่เคยรื้อฝาสูบออกมาครับ ยังไม่เคยรื้อฝาสูบทำเสื้อสูบก็จะติดง่ายปกติครับผม แต่พอได้รื้อครั้งหนึ่งแล้วหรือว่าได้ซ่อมครั้งหนึ่งแล้วครับ ได้ควันลูกสูบได้ทำวาล์วครั้งหนึ่งแล้ว พอใส่กลับเข้าไป มันก็จะเป็นอาการติดยากครับ ติดยากบางทีก็ดีดครับสตาร์ทแล้วก็ดีดกลับ สู้ตีนครับสู้ มันเป็นเพราะอะไรอันนี้ผมก็ยังหาสาเหตุไม่เจอเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นรถที่รื้อออกมาแล้ว ส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้นครับไม่ว่าจะเป็นโซนิคหรือว่าเวฟ125ครับมันจะคล้ายๆกันครับ แล้วส่วนสาเหตุที่สตาร์ทติดยากครับโซนิคครับ นี่ครับปัญหามันอยู่ที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัว ช่วยสตาร์ทหรือว่าตัวลดกำลังอัดครับเนี่ยตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้มันจะหมุน one way ค่ะฝั่งเดียวนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ125หรือว่าเป็น โซนิคครับมันจะมีตัวนี้ครับหรือว่าเป็นเวฟ100ครับเวฟ100ครับแต่เวฟ100จะไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยสตาร์ทติดยากครับแต่ถ้าเป็นโซนิคหรือเวฟ125ครับ จะมีอาการติดยากครับผม หลายคนก็ยอมกับเรื่องนี้ครับเบื่อรุ่นนี้ก็เพราะว่ามันติดยากนี่แหละครับ ปัญหาทำให้มัน สตาร์ททีเดียวติด ได้ไหมครับได้ครับผมทำได้ครับแต่ว่า ได้อย่างมันก็จะเสียอย่างครับ การที่ได้ก็คือ ทำให้ติดง่ายก็คือถอดตัวนี้ครับ ถอดชุดตัวช่วยสตาร์ทหรือว่าตัวลดกำลังอัดนะครับทิ้งครับ ถอดออกเลยครับมันจะมีลูกปืนอยู่ฝั่งนี้ครับ เอาลูกปืนออกแล้วก็ถอดตัวนี้ออกเลยครับแล้วก็ใส่ลูกปืนกลับครับแล้วก็ใส่เข้าไปครับก็จะไม่มีตัวนี้ครับ จะไม่มีตัวลดกำลังอัดครับ จะไม่มีตัว ช่วยสตาร์ทหรือว่าตัวลดกำลังอัดครับ ก็จะทำให้ รถเนี่ยครับ โซนิคหรือว่าเวฟ105ครับสตาร์ทติดง่ายครับ อาจจะทีเดียวติดเลยครับผม ถ้ารถมันสมบูรณ์นะครับถ้าเครื่องยนต์ถ้าลูกสูบถ้าวาล์วถ้าไฟมันปกติครับ ลูกสูบวาล์วไฟน้ำมันปกติมันก็จะสตาร์ททีเดียวติดครับ แต่ผลเสียมันก็มีครับ ถามว่าผลเสียอะไร ผลเสียคือ การที่เราถอดตัวนี้ออกครับ มันจะทำให้กำลังอัดเยอะกว่าเดิมครับ ไม่มีตัวช่วยลดกำลังอัดครับทำให้สตาร์ทแน่นครับ แน่นหรือว่าสู้ตีนครับ ภาษาอีสานนะครับ หรือว่า อาจจะไม่สุภาพครับ แน่นครับ สตาร์ทแน่นแล้วก็สู้ตีนครับ แต่ถ้าเรายันได้เรามีแรงที่จะสตาร์ทได้เนี่ย มันก็จะติดง่ายครับ แต่ที่เดียวติดเลยครับ ถ้าอย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าลูกสูบวาล์ว ไฟ หรือว่าคาบูปกติครับ ปกติดีครับ ก็ทีเดียวติดครับผม แต่นี่อันนี้ถ้าใส่ตัวนี้ครับ ถ้าเราไม่อย่างตัวนี้แบบนี้ครับ ตัวช่วยสตาร์ทที่เราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ สตาร์ทอาจจะหลายทีครับผม ทีเดียว2ที3ที4ที5ทีครับผม บางคนก็สตาร์ทไม่ชอบรถรุ่นนี้เพราะว่า เวฟ125หรือว่าโซนิคครับ เพราะว่ามันสตาร์ทยากครับผม ยิ่งเป็นผู้หญิงครับ สตาร์ทติดยากครับผม นี่ก็คือวิธี การทำให้ โซนิคหรือว่าเวฟ125สตาร์ทติดง่ายครับผม ก็คือ ถอดตัวลดกำลังอัดนี่ออกครับผม ถอดตัวลดกำลังอัดนี่ออก มันก็จะทำให้ติดง่ายครับผม แต่ผลเสียก็คือ มันจะทำให้กำลังอัดเยอะครับ แล้วก็สตาร์ท สู้ตีนครับผม ข้อเสียก็มีครับ ข้อดีก็เยอะครับผม ก็แล้วแต่ว่าลูกค้า จะชอบแบบไหนครับ จะชอบสู้ตีนหรือว่าสตาร์ทเบา เบาตีนแต่ว่าสตาร์ทติดยากครับ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมที่ผมนำมาฝาก FC ครับผม ถ้าเรา ไม่มีตัวนี้ครับ ไม่มีตัวช่วยกำลังลดกำลังอัดครับ ตัวนี้ครับ สปริงแล้วก็ บูชดันตัวนี้ครับ บูชดันตัวเนี้ย ก็จะไม่ใช้ครับ ถอดออกได้ครับผม แต่ถ้าเรายังมี ตัวนี้อยู่ครับ เราใส่ตัวนี้อยู่ ใส่ตัวลดกำลังอัดอยู่ครับ เราต้องใส่ครับ ถ้าไม่ใส่มันก็จะ ติดแต่จะบิดไม่ได้ครับผม จะติดแต่ขี่ไม่ได้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ